ลิลิตตะเลงพ่าย ตอน ลางร้ายของพระมหาอุปราชา หลังจากกรุงหงสาวดีได้ทราบข่าวว่าพระนเรศวรได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา พระเจ้าหงสาวดีจึงมีรับสั่งให้พระมหาอุปราชาราชโอรสจัดเตรียมทัพจำนวนห้าแสนคน ยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยา พระมหาอุปราชายกทัพมาถึงพนงทวน เมืองกาญจนบุรี เป็นดินแดนที่มีความแห้งแล้งกันดาร ระหว่างเดินทางได้เกิดมีหมอกมืดทั่วท้องฟ้าและเกิดลมพายุเวรัมพันพัดหอบเอาฉัตรหักอย่างรวดเร็ว พระมหาอุปราชาตกพระทัยอย่างมากจึงทรงให้โหรทำนาย ท่านโหร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้คำทำนายว่าอย่างไรบ้าง โหรทราบถึงลางร้ายแต่ไม่กล้ากราบทูลตามความจริง จึงทำนายว่า
ถ้าเกิดในตอนเช้าจะไม่ดี ถ้าเกิดในตอนเย็นจะได้ลาภและชนะไชยศึกสยาม
แม้จะทราบคำทำนายเช่นนั้น แต่พระมหาอุปราชาก็ยังหวั่นในพระทัย เกรงว่าจะพ่ายแพ้ข้าศึกเช่นเดิม
เบื้องนั้นนฤนาถผู้สยามิน เบี่ยงพระมาลาพิน ห่อนพอง สัตราวุธอริน หรือถูกองค์เอ่ย